สวัสดีนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาให้ดู skill สี่อีกแล้วนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือลองด้วยกันนะครับ คือแบบไม่ได้เล่นมาก่อนเลยนะครับ โอเค ไปด้วยกันโอเค
안녕하세요. Amy예요.
ก็ขี้เกียจรอนะครับ เดี๋ยวตัดให้ตัดไปเมื่อกี้ก็เต็มแล้วนะครับผมก็มาดูกันนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่ระยะค่อนข้างกว้างนะครับ ก็กวาด map ไม่ถึงขนาดนั้นก็เป็นท่าที่บังคับให้ผู้ที่โดนนะครับ ไปตามเรา อะไรมันน่ารักขนาดนั้นครับ ดู damage นะครับผม ก็ damage ประมาณจริงๆก็น่าจะแรงพอตัวนะครับ เพราะ skill สี่เป็น skill ที่แบบแรงสุดๆเลย ก็สำหรับใครที่ไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูอีกทีโอเคครับ ก็มาดูอีกรอบนึงนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะ ดูให้ดีๆนะครับ เอาแล้วนะแล้วก็ล้มครับ ดาวสุดท้าย ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ท่านี้ โอเค ต่อไปไปดูที่ค่าสองอ่า skill ตัวโน้ต
갑니다. 긴장하세요.
ก็เดี๋ยวจะตัดนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเคนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ อ่า ครั้งแรกดูก่อน เดี๋ยวค่อยอธิบาย โอเคครับ ก็รู้แล้ว ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ได้ใช้ไปให้ดูนะครับ ก็จะมาอธิบายกันถึงการโจมตีนะครับ ก็ อ่า หลังจากที่เรากด skill ลูก damage นั้นก็จะอยู่ที่ลูกบอลที่ Amy ปล่อยออกมา หลังจากที่ลูกบอลนั้นน่ะวิ่งออกไปได้ระยะหนึ่ง มันจะแตกตัวกลับมากลายเป็นตัวโน้ตอย่างที่เห็นแบบเมื่อกี้ แต่ถ้าเอาตามหลักความจริงก็ตายแต่ลูกบอลแล้วครับ ไม่ต้องตัวโน้ตหรอก โอเคครับ ไม่มีอะไรมาก มาดูที่คลาสสามกันต่อเลย ชึบ
나와 함께라면 모두가 원추!
ก็เหมือนเดิมครับ โอเคครับผมก็เต็มแล้วนะครับ มาดูกันก่อนแล้วค่อยอธิบายเหมือนเดิม โอเคครับ ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ใช้ไปนะครับ ก็ได้ข้อสรุปมาประมาณว่าคล้ายๆกับท่าอ่า ไอ้เจ้าเวทีคลาสสามนะครับ ของไม้ตาย Amy นั่นแหละนะครับ ที่เป็นเรียกหุ่นยนต์มา แต่อันนี้จะติดสถานะคือ อาจจะเป็นมึนนะครับ หรือก็อาจจะเป็น stun ก็ได้นะ อันนี้คือไม่ได้ลองแบบโดนจริงๆ แต่ก็จะติดสถานะทำให้ขยับตัวไม่ได้อยู่พอระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็ จะมีคลื่นเสียงอัดกระแทก damage ขึ้นมาเรื่อยๆ นะ มาดูกัน ระยะของ ผมที่ปล่อยมา เป็นคลื่นเสียงมี damage นะครับ ทุกความถี่มี damage หมด ก็ถือว่าเป็นท่าที่ ค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับ อย่าดูถูกกันนะครับ มาดูที่คลาสสี่เอ้ยเดี๋ยว โอเคคลาสสี่นะครับผม
샤! 시작!
ตัวหญิงนี่คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ
시작!
อาจจะรีวิว มากเกินไปนะครับ เหมือนเดิมครับ ตัด โอเคครับผมก็ใช้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
미스틱 클로우!
โอเคครับผมก็หลังจากที่ได้ใช้ไปเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ข้อสรุปมาแบบนี้นะครับ ไอ้เจ้าตัว อ่าพลังที่เราปล่อยออกไปเนี่ย จะมีสถานะพิเศษคือโดนแล้ว skill จะใช้ไม่ได้ ลดเกราะ อ่า น่าจะมีหยุด เอช พี หยุดการรีของ เอช พี หยุดการรีของ เอ็ม พี นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะใช้ให้ดูนะครับ อีกทีหนึ่ง
미스틱 클로우!
อ่า ก็ ตามเป้าหมายที่โดน น่าจะเป็น damage อันแรกนะครับ เนี่ย ก็จะติดสถานะพวกนี้นะครับ สี่อย่างที่ผมบอกไป โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อย่างที่รู้ๆกัน